สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับเรามาพูดถึงซิมเรียนที่บ้านกันดีกว่านะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะ <laughs> หน้าตาแบบนี้เลยนะ <laughs> เมื่อวานผมโดนมีดบาดครับโอ้โหเฉือนไป เนื้อหายไปเลยโอ้ยต้องขออภัยด้วยนะครับนิ้วไม่สวยวันนี้ <laughs> เรามาพูดถึงซิมเรียนที่บ้านกันดีกว่านะครับผมหรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ยัวร์ ซิม นะครับซิมคลูๆนะของค่ายทรูนะครับอุ้ย ชื่อเรียกยากมากๆเลย ยัวร์ ซิม ซิมคลูๆนะครับผม ซิมตัวนี้นะครับผมมันจะมีดีอะไรบ้างนะครับในตัวซิมของมันนะและถ้าเกิดว่าเราซื้อซิมมาใหม่นะครับผมมันจะได้อะไรสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับในตัวซิมมันนะและที่สำคัญเลยนะครับซิมเก่าๆอย่างเรานะครับมันสามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม วันนี้เรามาคุยกันนะครับผมซิมเรียนที่บ้านนะครับผมหรือว่าเรียกง่ายๆเลยนะครับให้มันเข้าใจง่ายเลยนะครับผมก็คือซิมนักเรียนนักศึกษานั่นเองนะครับผมก็ ผมจะเรียกแบบนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมถ้าพูดคำว่า ยัวร์ ซิม ซิมคลูๆ ก็คงจะ <laughs> ไม่คุ้นปากแน่นอนนะครับเรียกง่ายๆเลยซิมนักเรียนนักศึกษานั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วซิมตัวนี้นะครับมันมีดีเพียบเลยนะครับผมโอ้ย เยอะจริงๆนะครับข้อดีของมันนี่นะครับอันดับแรกเลยนะครับซิมของมันนะครับผมก็จะได้ค่าโทรในเครือข่ายทรูด้วยกันนะโทรหาทรูด้วยกันนะครับผมนาทีละ10สตางค์นะครับผม ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับนาทีละ10สตางค์นั่นเองนะครับผมว้าว โคตรถูกเลยนะครับผมโคตรของโคตรถูกเลยนะก็ตกแล้วนะครับผม10นาทีนะโทรหาทรูด้วยกันเนี่ย10นาที1บาทเท่านั้นเองนะครับ โปร โทรหาทรูนี่ถูกมากๆนะครับผมและมันคิดตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับนาทีแรกก็10สตางค์เลยนะครับผมและถ้าโทรหาค่ายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น AIS หรือว่า DTAC นะครับผมหรือว่าค่ายอื่นๆก็แล้วแต่นะครับก็จะมีนาทีละ25สตางค์นะครับนาทีแรกเนี่ยเขาก็จะคิด1บาทก่อนนะครับผมและนาทีต่อไปเนี่ยเขาก็จะคิด25สตางค์นะครับผมก็ถือว่าเป็นซิมที่ค่าโทรค่อนข้างถูกมากๆเลยนะครับมากๆเลยแล้วก็เป็นตัวเลือกน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการเน้นเอาไว้เป็นการโทรนะครับผมถ้ารู้ว่าครอบครัวของเราใช้ทรูนะครับเพื่อนของเราใช้ทรูนะ รอบข้างของเราเนี่ย ใช้แต่เครือข่ายทรูนะครับผมซิมตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราประหยัดค่าโทรมากๆเลยนะครับเพราะว่าโทรหาทรูด้วยกันเนี่ยนาทีละ10สตางค์นะครับไม่ใช่วินาทีนะเป็นนาทีนะครับนาทีละ10สตางค์ถูกมากๆครับผมและก็เริ่มตั้งแต่ นาทีแรกเลยนะครับและอินเทอร์เน็ตในตัวซิมของมันนะครับนาทีละ50 สตางค์เองนะครับผมก็เป็นอินเทอร์เน็ตในตัวซิมของมันนะครับก็ค่อนข้างจะถูกกว่าหลายๆซิมที่มีนะครับถ้าเป็นซิมโซเชียลนะครับมันก็จะเป็นบาท99 สตางค์ถ้ามันเป็นซิมอื่นๆเนี่ยก็ตกแล้วประมาณ1 บาทนะครับยกเว้นซิมซูเปอร์ฟันนะถ้าซิมซูเปอร์ฟันเนี่ยก็จะมีค่าอินเทอร์เน็ต50 สตางค์เหมือนกันนะครับไอซิมตัวเนี้ยก็50 สตางค์เหมือนกันนะครับก็เป็นอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะถูก ในตัวซิมของมันนะก็ค่อนข้างจะถูกเหมือนกันนะครับผมและถ้าเกิดว่า เราเปิดใช้งานมาแล้วใช่ไหมครับถ้าเราเติมเงินสะสมนะสะสมไปเรื่อยๆนะครับจนครบ100 บาทนะครับหรือว่าจะเติมเงินทีเดียวไปเลยก็ได้นะเติมทีเดียวเลย100 บาทนะครับเขาก็จะแถมโปรโซเชียลต่างๆนะครับให้เราเล่นฟรีนะครับผมก็จะมี Facebook นะครับแล้วก็ Line นะแล้วก็ Messenger นะครับและ IG นะครับผมแล้วก็จุกนะ จุกก็ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมตัวเนี้ย หลักๆเลยนะครับถ้าเราเติมเงินครบ100 บาทนะครับเขาก็จะให้เล่นแอปที่กล่าวมานี้นะครับหลักๆนี่เลยนะครับฟรีนะ ไม่เสียค่าเน็ตนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับความเร็วนะในการเล่นแอปพวกนี้นะครับผม Facebook Line IG Twitter TikTok นะครับผมความเร็วนะครับผมที่เขาให้เล่นฟรีมานะครับผมมันก็จะมีความเร็ว4เมกะบิตนะครับว้าวซึ่งเป็น speed ที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับในการเล่นแอปโซเชียลต่างๆพวกนี้นะครับผม ถ้าเราซื้อซิมโซเชียลมานะครับหน้าตาแบบนี้นะซิมโซเชียลนะครับตัวนี้เขาก็จะให้เล่นโซเชียลฟรีเหมือนกันนะครับแต่ว่าความเร็วในการเล่นโซเชียลเนี่ยมันจะได้แค่เมกเดียวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใช้ซิมตัวนี้นะครับซิมนักเรียนนักศึกษาตัวนี้นะ มันก็จะเร็ว4เมกะบิตครับผม ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะและถ้าใครเป็นคอเกมนะครับผมใครที่เป็นคอเกมนะสายเกมนะจำชื่อเกมมันไม่ได้นะครับน่าจะเป็นFree Fire Speed นะครับ Call of the Duty แล้วก็ ROV นะครับผมผมก็ไม่ใช่สายเกมนะผมก็ ถ้าสะกดผิดสะกดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมการดู YouTube นะครับเขาก็จะให้ดูฟรีๆอีก2 กิกะไบต์นะครับผมอันนี้เป็นของแถมที่เติมเงินสะสมครบ100 บาทนะครับผมก็จะได้ สิทธิพิเศษต่างๆเหล่านี้นะครับฟรีนะครับผมแล้วก็ยังได้ Wi-Fi ด้วยนะ30 วันนะครับผมยังไม่หมดนะครับมันก็ยังได้V-Room นะครับผมใช้ไม่อั้นนะครับ365 วัน โอ้โหใช้นานมากๆเลยนะครับผม V-Room นี่ก็คือการโทรวิดีโอคอลครับวิดีโอคอลเพราะว่ามันเป็นซิมนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมครับเขาก็บางทีเนี่ยมันต้องวิดีโอคอลหากันนะครับเพื่อสนทนาในการเล่าเรียนนะครับอันนี้ก็จะให้ฟรีมานะครับไม่คิด Data สามารถวิดีโอผ่าน V-Room กันแบบฟรีๆได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือของฟรีนะครับถ้าเราเติมเงินสะสมครบ100 บาทในทุก30 วันนะครับทุกๆ30 วันเนี่ย เติมเงินครบ100 บาทเนี่ยเราก็จะได้สิทธิพิเศษ ตามที่ผมกล่าวมานี้เลยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับระยะเวลารับสิทธิ์เนี่ยก็จะยาวนาน 12 เดือนนะครับผมหรือว่าเราจะได้สิทธิ์ตรงนี้ 12 ครั้งนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมไอของฟรีเนี่ยเขาให้มาเล่นฟรีอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ได้สมัครอินเทอร์เน็ตนะมันก็ ยังเล่นฟรีอยู่นะครับผมถ้าใครชอบให้มันมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมมันก็จะมีโปรเฉพาะซิมนี้นะครับผม ถ้าใครชอบนะให้มันมีอินเทอร์เน็ตใช้งานให้มันครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะครับเล่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับก็ ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่400 บาทนะครับใช้งานได้90 วันนะครับหรือ3 เดือนนั่นเองนะ ถ้าใครชอบนะครับก็กดตามนี้เลยนะครับผมกดดอกจัน900ดอกจัน3787นะครับสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร4เมกะบิตนะใช้งานได้90 วันนะครับผมหรือว่า3 เดือนนั่นเองนะครับมันก็เปรียบเสมือน ซิมมาราธอนนั่นเองนะครับโปรเหมือนซิมมาราธอนเลยนะก็สามารถใช้กันยาวๆ3 เดือนนะครับ พอ3 เดือนมันหมดไปแล้วเนี่ย เราค่อยมาสมัครซ้ำนะครับค่อยมาสมัครใหม่นะก็กดเลขรหัสเดิมนั่นเองนะครับผมก็เซฟเลขรหัสเก็บเอาไว้ในมือถือเลยนะครับผม ว่าโปรเฉพาะ ยัวร์ ซิม ซิมคลูๆ นะครับของค่ายทรูก็เซฟเอาไว้เลยนะครับผมพอครบ3 เดือนเนี่ยก็ค่อยสมัครใหม่นะครับถ้าชอบนะถ้าชอบแบบให้มาเล่นยาวๆต่อเนื่องนะครับผมเฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนละ100 กว่าบาทซิมเก่าๆของเรานะครับซิมเก่าๆของเราเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นซิมตัวนี้ได้ไหมนะครับผม คำตอบก็คือได้ครับผมประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญเลยนะครับมันเปลี่ยนฟรีนะ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับผมถ้ากดดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วโทรออกนะก็จะทำการเปลี่ยนโปรหลักปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่นะครับไม่ว่าเราจะใช้งานซิมอะไรก็แล้วแต่นะซิมฮัลโหลซิมโซเชียลซิมซุปเปอร์ฟันหรือว่าซิมอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ากดตรงนี้ปุ๊บก็จะทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นมาเป็น ยัวร์ ซิม คลูๆ นะครับผม ก็จะทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นตรงนี้ทันทีเลยนะครับฟรีนะไม่เสียตังค์นะครับผมพอเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันก็จะได้โปรโมชั่น ฟรีๆเลยนะครับเขาก็จะแถมมาให้เราเนี่ยใช้งานกันแบบฟรีๆเลยนะครับผมและก็แถมอินเทอร์เน็ตให้ใช้งานอีก1 กิกะไบต์นะครับผมการเปลี่ยนโปรโมชั่นตรงนี้นะครับมันก็จะมีอายุการเปลี่ยนด้วยนะมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง30 กันยายนนะครับ2563นะหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากทรูนะครับผมณปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับและ เปลี่ยนกันแบบฟรีๆด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับมาใช้ซิมตัวนี้นะครับ ก็จะลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงถือว่าโอเคเพราะยังไงอ่ะ เพราะยังไงอ่ะเราต้องเติมเงินสมัครอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับพอเราเติมเงินไป100 บาทเนี่ยมันก็จะได้ของฟรีมาเพียบเลยนะครับก็มองดูก็คุ้มนะครับและที่สำคัญเลยค่าโทรมันโคตรถูกเลยนะครับโทรในหาทรูด้วยกันเนี่ยนาทีละ10 สตางค์เองนะครับถือว่าโคตรถูกมากๆนะครับยังไม่เคยเจอซิมตัวไหนถูกเท่านี้นะครับโทรหาเครือข่ายเดียวกันถูกมากๆนะครับผม และโทรหาเครือข่ายอื่นเนี่ยก็นาทีละ25 สตางค์เองนะครับนาทีแรก1 บาทก็ถือว่าอภิมหาถูกแล้วนะครับผมนะปัจจุบันนี้นะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมก็มาสรุปรวบยอดกันให้ฟังแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับผมถ้าใครสนใจนะก็ลองเปลี่ยนกันดูนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่ดูกันจนจบคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆเลย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผมรักทุกคนเลยสวัสดีครับ